โคโยตี้สาวกระชากรักตอนที่ แปด คริสตี้ถูกเข็นเข้าไปในห้องฉุกเฉิน แม้บาดแผลไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็มีเลือดออกมาจากแผลที่แขน ทางโรงพยาบาลจึงต้องสอบประวัติของเด็กหญิงใหม่ เพราะประวัติเดิมของเด็กหญิงไม่ได้อยู่ที่เมืองนี้ เจ้าหน้าที่ซักประวัติไปหลายข้อจนมาถึงข้อหนึ่ง คนไข้กรุ๊ปเลือดอะไรคะ เอ ค่ะ อีริกสะดุดใจกับคำตอบของแอนนี่ที่ดูจะลนลานในการให้คำตอบ จนลืมคิดไปว่ากรุ๊ปเลือดที่เธอบอกไม่ได้ตรงกับกรุ๊ปเลือดของเธอและอีริก พยาบาลจดตาม ซักประวัติต่ออีกสองสามข้อแล้วออกไป ชายหนุ่มจึงหันมาหาแอนนี่อย่างเอาเรื่อง แอนนี่ เธอพูดใหม่สิ ว่าคริสตี้กรุ๊ปเลือดอะไร ก็กรุ๊ป เอ หญิงสาวบอกไปแล้วนึกได้ ลนลานบอก ฉ- ฉัน ฉันบอกพยาบาลผิด ฉันจะรีบไปบอกเขาใหม่ ขอตัวนะคะ นางแบบสาวไม่ทันได้ก้าวขาออกไปก็โดนคว้าแขนเอาไว้ ดวงตาของเขาวาววับ เรื่องสำคัญแบบนี้ คนเป็นแม่ไม่มีใครจำผิดหรอกแอนนี่ เธอกรุ๊ปโอ ฉันกรุ๊ปโอ คริสซี่ไม่มีทางจะมีเลือดกรุ๊ปเอ ฉันบอกแล้วไงคะว่าฉันบอกผิด อย่างนั้นฉันจะให้เขามาตรวจใหม่ ถ้าผลยังออกมาเป็น เอ แล้วก็เธอตายแน่ ชายหนุ่มคำราม ทั้งห่วงอาการของคริสตี้ ทั้งตกใจกับเรื่องกรุ๊ปเลือดจนเครียดไปหมด นี่ไม่ใช่เวลามาซักไซ้ฉันนะคะอีริก แอนนี่ทำโมโหกลบเกลื่อน โชคดีที่มาดามรอล่ามาถึงพอดี เธอจึงรีบเปลี่ยนเรื่อง คุณแม่มาแล้ว อีริก คริสซี่เป็นยังไงบ้าง อยู่ในห้องฉุกเฉินอยู่ครับ แล้ว ชายหนุ่มกวาดสายตามองหาใครบางคน เมื่อไม่เห็นจึงถามขึ้น คริสซี่ล่ะครับ ไม่ได้มาด้วยเหรอ คงไม่กล้ามาหรอก ถ้าเขามาก็ไม่รู้ว่าคริสซี่จะเป็นยังไงอีก หญิงชราถอนหายใจ สาวใช้จึงประคองให้นั่งลงบนเก้าอี้หน้าประตูห้องฉุกเฉิน ส่วนแบลดนั้นเพิ่งขอตัวออกไปรับโทรศัพท์ข้างนอก แต่ไม่ใช่ความผิดของคริสซี่นะครับแม่ คนที่ควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้ที่สุดมันคือแอนนี่ต่างหาก ชายหนุ่มหันมามองอดีตภรรยาด้วยความหงุดหงิด เอ๊ะ อย่ามากล่าวหากันนะอีริก คุณน่ะหลงเมียใหม่จนลืมลูก ลูก ลูกงั้นเหรอ อีริกขบกรามแน่น เขาน่าจะเฉลียวใจแต่แรก ก่อนที่จะมาว่าฉันหลงเมียใหม่ เธอหาคำตอบมาให้ฉันดีกว่าว่าทำไมคริสซี่กรุ๊ปเลือดไม่ตรงกับฉันหรือว่าเธอ ว่าไงนะ มาดามรอร่าหน้าซีด ส่วนเซจนชายหนุ่มต้องมาประคอง แม้เคยเตรียมใจเอาไว้ล่วงหน้าในเรื่องนี้ แต่พอมาได้ยินแบบนี้ก็ใจหาย ฉันไม่มีคำตอบอะไรให้ทั้งนั้น นางแบบสาวเชิดหน้าแล้วเดินไปนั่งร้องไห้เงียบๆอยู่อีกมุมหนึ่ง พอเห็นภาพเต็มไปด้วยเลือดของคริสตี้ เธอถึงได้รู้ว่าตัวเองรักลูกแค่ไหน หมายความว่ายังไงอีริก อย่าบอกนะว่าแกกับคริสตี้ไม่ใช่ เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะครับ ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าคริสตี้จะปลอดภัยหรือเปล่ามากกว่า เขาถอนหายใจ เดินวนเป็นหนูติดจั่นอยู่อีกครู่ใหญ่ หมอจึงออกมาจากห้องฉุกเฉิน แอนนี่จึงรีบวิ่งมา ลูกฉันเป็นยังไงบ้างคะหมอ ปลอดภัยแล้วครับ ไม่ต้องให้เลือด แต่ยังต้องนอนรักษาตัวอีกหลายวัน โชคดีที่สมองไม่ได้รับความกระทบกระเทือน และไม่มีกระดูกตรงไหนหัก มีแค่บาดแผลที่ขากับสะโพกขวาเท่านั้นครับ ชายหนุ่มถอนหายใจโล่งอก รีบตามแอนนี่เข้าไปข้างใน เมื่อหมออนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมได้ ศิริพิษยังไม่หยุดเช็ดน้ำตา เมื่อนึกถึงภาพเด็กหญิงตัวเล็กในอ้อมกอดของอีริกที่มีเลือดเปื้อนเสื้อ สีขาวที่เด็กหญิงสวมอยู่ เธอได้แต่กระวนกระวายใจอยู่ที่บ้านคนเดียว ไม่กล้าแม้แต่จะโทรศัพท์ถามไถ่อาการของเด็กหญิง นานอยู่ครู่ใหญ่โทรศัพท์ที่บ้านจึงดังขึ้น เธอถลาเข้าไปรับสาย แต่เสียงที่ดังขึ้นปนเสียงสะอื้นทำให้เธอพูดอะไรไม่ออก คุณคริสซี่ ฉันมีเรื่องอยากจะขอ ขออะไรคะ ถ้ามันช่วยให้ลูกสาวคุณอาการดีขึ้นฉันจะทำ ศิริพิษถามทั้งที่รู้ดีว่าอีกฝ่ายต้องการขออะไร หัวใจเธอเจ็บแปลบ ไม่อยากฟังแต่ก็ยังฝืนกำกระบอกโทรศัพท์ไว้แน่นจนเหงื่อชื้น ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี ทำผิดต่อสามีตัวเองจนต้องถูกขอหย่า แต่ที่ฉันไม่ยอมจากไป เพราะว่าฉันรักเขามาก ฉันไม่ได้มีชู้อย่างที่ถูกกล่าวหา แต่เพราะผู้ชายคนนั้นมันข่มขืนฉัน มันถ่ายคลิปไว้แบล็กเมล์ทำให้ฉันต้องยอมมันทุกครั้งที่มันอยากนอนกับฉัน แต่อีริกเขาไม่ยอมเข้าใจ นางแบบสาวสะอื้นดังๆ คุณจะขอเขาคืน ใช่ไหมคะ สิริพิษตัดบท เพราะไม่อยากทนฟังเรื่องที่มันสะเทือนใจมากไปกว่านี้ ถ้าเขายินดีไป ฉันก็เต็มใจไป คุณก็รู้ว่าอีริกเขาไม่มีวันกลับมาหาฉัน ถ้ายังมีคุณอยู่ แล้วจะให้ฉันทำยังไงคะ ไปจากเขาซะ ถ้าคุณเป็นฉัน คุณคิดว่าถ้าแฟนเก่าของคนที่ตัวเองกำลังจะแต่งงานด้วย มาไล่ให้ออกไปจากชีวิตคนรักของตัวเอง คุณจะไปไหมคะ คุณไม่ได้เป็นอะไรกับฉันมากพอ ที่ฉันจะต้องเสียสละเพื่อคุณ ฉันไม่ได้ขอให้คุณทำเพื่อฉัน แต่อยากให้คุณเห็นใจคริสตี้ เขาเองก็อยากจะมีพ่อแม่เหมือนคนอื่น คุณทำให้เขาต้องเจ็บปางตาย จะไม่ทำเพื่อเขาหน่อยเหรอ ศิรพิษสะอึกเมื่อโดนจี้จุดเข้า ถ้าฉันจะผิด คุณก็ส่วนหนึ่ง ฉันไปทำอะไรไม่ทราบ นางแบบสาวเสียงแข็ง คุณจงใจทำให้คริสตี้เข้าใจว่าฉันจะแย่งพ่อแกไป แกก็เลยเตลิดไปแบบนั้น หรือไม่จริงล่ะ คุณกำลังแย่งอีริกไปจากเราสองแม่ลูก คุณกำลังทำลายครอบครัวของเรา อีริกรักฉันอยู่ ยังไงคุณก็แทนที่ไม่ได้หรอก เขาแค่ต้องการทำให้ฉันเจ็บปวดเท่านั้น คุณคบเข้ามาจนจะแต่งงานกัน ก็น่าจะรู้ว่าอีริกเขาไม่ใช่คนใจดี เขา คนอย่างเขาถ้าลองว่าเกลียดใครไม่มีทางให้เข้าใกล้ แต่สำหรับฉันปากเขาบอกว่าเกลียด แต่ในใจเขาก็ขาดฉันไม่ได้ เราสองคนรักกันมาก พอที ศิรพิษตวาดเมื่อสิ่งที่นางแบบสาวพูดมันคือสิ่งที่เธอหวาดระแวงมาตลอดเวลาที่คบหากับอีริก เขาบอกชอบเธอทั้งที่รู้จักกันแค่วันเดียว และขอเธอแต่งงานเร็วเกินไป บางทีเขาอาจจะไม่ได้รักเธอก็ได้ ได้โปรดเถอะนะ นางแบบสาวผ่อนเสียงให้อ่อนลง ยังไม่ทันจะพูดอะไร ศิรพิษก็ขาดการติดต่อไป เพราะเธอคูตัวลงนั่งร้องไห้อยู่อย่างนั้น ในขณะที่แอนนี่ยิ้มเย็น เก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋า แล้วเดินออกจากห้องน้ำ ศิรพิษร้องไห้จนพอใจแล้วจึงหยัดกายลุกจากตรงนั้น เธอเดินขึ้นไปในห้องนอนของอีริกอย่างเลื่อนลอย และเริ่มต้นเก็บข้าวของตัวเอง เธอเปิดตู้เพื่อหยิบของส่วนตัวบางอย่าง แต่เจอรูปหนึ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในลิ้นชักตู้ เมื่อดึงออกมาจึงเป็นรูปครอบครัวของอีริก หัวใจของศิรพิษกระตุกไหว สามคนพ่อแม่ลูกยิ้มแย้มมีความสุข ยิ่งกระตุ้นให้เธอรู้สึกว่า เธอเหมือนจุดดำมืดที่มาทำให้ภาพสวยๆนั้นมัวหมอง หญิงสาวเก็บรูปนั้นไว้ตามเดิม เก็บเสื้อผ้าเสร็จแล้ว จึงออกไปจากห้องเงียบๆ ไม่มีคำบอกลา ไม่มีการร่ำลาใดๆ เธอมาที่นี่อย่างง่ายๆ เวลาจากไปก็อยากจากไปแบบง่ายๆ เช่นเดียวกัน อีริกอยู่ดูแลคริสตี้ จนเด็กหญิงหลับจึงออกมาจากห้องพักผู้ป่วย เขาขอเข้าคุยกับหมอเจ้าของไข้ สีหน้าของเขาเคร่งเครียด เมื่อหมอยื่นเอกสารบางอย่างมาให้ หัวใจเขาเหมือนโดนคลื่นถาโถม เมื่อได้รู้ว่าหนูน้อยผู้เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของเขา ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดใดๆกับเขาเลย เขาอยากอาละวาดกับแอนนี่ ให้สมกับความแค้นกับการที่เธอหลอกเขามาครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เมื่อเจอหน้าเขากลับไม่มีอารมณ์ แม้แต่จะต่อว่าให้เจ็บแสบ ยามนี้เขาต้องการแค่คำปลอบประโลมของศิรพิษ ผู้หญิงที่เขาเชื่อว่าเธอเข้าใจ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ อีริก คุณเข้าไปคุยอะไรกับหมอ นางแบบสาววิ่งมาดักหน้าเมื่อชายหนุ่มเดินผ่านหน้าเธอไป โดยไม่มีให้แม้แต่คำทักทาย อีริก ชายหนุ่มโบกมือห้ามไม่ให้เธอส่งเสียงอะไรมารบกวนโสตประสาทเขาในเวลานี้ ก่อนเดินเลี้ยวออกไปทำให้แอนนี่เริ่มกังวล หรือเขาจะรู้อะไร อีริกขับรถกลับมาบ้าน เขาส่งเสียงเรียกศิรพิษเป็นสิ่งแรก เมื่อหาจนทั่วบ้านไม่เจอจึงเรียกสาวใช้มาพบ ได้ความแค่เพียงว่าหญิงสาวหิ้วกระเป๋าใบเล็กหนึ่งใบออกไปแล้ว ว่าไงนะ ชายหนุ่มกระชากแขนสาวใช้คนหนึ่งมาหา ตาเขาวาววับก่อนจะวิ่งกลับไปที่ห้อง ยิ่งตกใจเมื่อไม่มีเสื้อผ้าเธอแม้แต่ชิ้นเดียว บ้าชิบ เว้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แค่นี้ฉันยังเจ็บไม่พอใช่ไหม ชายหนุ่มอาละวาดหนัก ข้าวของอะไรเกะกะสายตาก็พังเรียบ จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ร้อนถึงมาดามรอล่าที่ถูกตามตัวด่วนจากโรงพยาบาลให้มาที่บ้าน นางตกใจยกมือมาทาบอก อีริก เกิดอะไรขึ้น เธอไปแล้ว ไปแล้ว อีริกนั่งกุมขมับ พูดคำเดิมอยู่ซ้ำๆ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันนะแม่ วันนี้ผมต้องมารับรู้ว่าคนที่ผมคิดว่าเป็นลูกมาตลอด แต่แท้จริงแล้วเป็นใครก็ไม่รู้ ผมต้องการคำปลอบโยนจากผู้หญิงที่ผมรัก ผู้หญิงที่ผมคิดว่าเข้าใจผมดีที่สุด แต่เขากลับไปจากผม อีริกใจเย็นๆก่อน มาดามรอล่าวางมือมาบนหัวไหล่ของลูกชาย แม่ว่าพริสซี่เขาคงแค่สับสนก็เลยเตลิด สับสน สับสนเรื่องอะไรกัน ก็เรื่องคริสตี้ไง เขาอาจจะโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง ก่อนตามแกออกไปแม่ก็เผลอ มาดามถอนหายใจ เผลอว่าเข้าไปนิดหน่อย ชายหนุ่มพรูลมหายใจออกมายาวๆ ปัญหามากมายประดังประเดเข้ามา ผมจะไปตามเธอกลับมา ฝากบอกพริสซี่ด้วยนะอิริกว่าแม่ขอโทษ ชายหนุ่มพรุนพรันออกไปจากบ้านทันที หัวใจเขาร้อนรุ่ม ไม่รู้ว่าตอนนี้หญิงสาวอยู่ที่ไหน ได้แต่หวังว่าเธอคงจะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ที่เคยพัก แต่เมื่อไปถึงเจ้าของอพาร์ตเมนต์กลับบอกว่าเธอย้ายออกไปแล้ว ย้ายวันนี้เหรอ ใช่ครับ เธอบอกว่าจะไปอยู่ที่อื่น เห็นเอาไปแต่กระเป๋าเสื้อผ้าสองใบ นอกนั้นไม่ได้เอาไปด้วย และไม่ได้บอกด้วยว่าจะกลับมาวันไหน ถ้าเธอกลับมาแล้วโทรบอกผมด้วย ชายหนุ่มวางนามบัตรไว้ให้ แล้วเดินหน้าเครียดออกมาขึ้นรถ ทุบไปบนพวงมาลัยรถจนเสียงดังสนั่น นี่มันวันนรกแตกอะไรของเขา
ศิรพิษเดินเรื่อยเปื่อยไปบนถนน มือหนึ่งลากกระเป๋าเดินทางมาด้วย ส่วนมืออีกข้างมัวแต่ป้ายน้ำตาที่ยังไหลออกมาเรื่อยๆ บังคับให้มันหยุดเท่าไหร่ ดูเหมือนมันจะยิ่งไหลออกมามากขึ้นเท่านั้น เธอออกจากอพาร์ตเมนต์เดิมที่เคยพัก แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะไปที่ไหน เธอเดินอย่างไม่รู้จุดหมาย รู้แต่ว่าไม่อยากอยู่ที่เมืองนี้อีกแล้ว หญิงสาวหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรศัพท์ถึงเพื่อนที่ทำงานในไนท์คลับที่ชื่อวีว่า ที่พอเธอโทรถึงก็กรีดกราดมาตามสาย ลมอะไรดลใจเธอโทรศัพท์มาหาฉันกันจ๊ะ นึกว่าได้เป็นเมียเศรษฐีแล้วจะลืมกัน ฉันเพิ่งเห็นข่าวเธอกับคุณอีริกเมื่อหลายวันก่อน ที่โทรมาจะบอกข่าวดีหรือไงจ๊ะ ฉันไปพักด้วยสักคืนได้ไหม ทะเลาะกับคุณอีริกหรือไง เปล่า วีว่าเห็นน้ำเสียงของเพื่อนไม่ค่อยดี จึงไม่ซักไซ้เรื่องนี้ต่อ แล้วเธออยู่ที่ไหนจะให้ไปรับหรือเปล่า แต่ต้องรอฉันเลิกงานก่อนนะ อีกเดี๋ยวก็คิวฉันออกไปเต้นแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปรอเธอที่หน้าไนท์คลับ ศิรพิษบอก แต่สายตามองไปเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังจะเดินข้ามถนน ภาพนั้นอยู่ๆก็เกิดภาพซ้อนเป็นภาพของคริสตี้ ตอนวิ่งหนีมาแล้วโดนรถชน ฝั่งซ้ายมือของเธอมีรถวิ่งสวนมา หญิงสาวตกใจวิ่งไปถึงตัวเด็กหญิง แล้วผลักร่างเล็กนั่นกระเด็น ก่อนที่เด็กจะโดนรถชน แต่ตัวเธอโดนรถชนเข้าอย่างจัง เสียงนั้นทำให้มารดาของเด็กหญิงที่มัวโทรศัพท์อยู่หวีดร้อง
เกรซ ศิรพิษปวดไปทั้งศีรษะรวมทั้งปวดระบมไปทั้งตัวจนแทบลุกไม่ขึ้น เมื่อมือแตะมาบนศีรษะเธอจึงรู้ที่มาของอาการเจ็บ โอ๊ย หญิงสาวส่งเสียงครางเบาๆ ฝืนแล้ว โรนามารดาของเด็กหญิงร้องบอกสามี เมื่อเห็นหญิงสาวผู้มีพระคุณต่อครอบครัวขยับตัว คุณเป็นยังไงบ้างคะ นอกจากหัวแล้วเจ็บที่ไหนอีกหรือเปล่า พวกคุณ ฉันเป็นแม่ของเด็กที่คุณช่วยชีวิตเอาไว้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเกรซ ฉันแย่มากเที่ยวแต่โทรศัพท์สั่งงาน เลยทำให้คุณต้องเดือดร้อน ช่วยชีวิต ฉันน่ะเหรอคะ ศิรพิษทำหน้างงๆ สีหน้าเธอดูเคร่งเครียด เมื่อพยายามนึกแต่นึกอะไรไม่ออก โอ๊ย ทำไมปวดหัวจริง ฉันจะตามหมอให้นะคะ มารดาของเด็กหญิงรีบกดออด เมื่อหมอมาแล้วทั้งหมดจึงออกไปข้างนอก ปล่อยหน้าที่ให้เป็นของหมอ ครูใหญ่หมอจึงออกมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คนไข้ความจำเสื่อมครับ ที่ศีรษะของเธอได้รับความกระทบกระเทือน ตอนนี้เธอจำอะไรไม่ได้แม้แต่ชื่อตัวเอง พวกคุณจะต้องค่อยๆ ช่วยฟื้นความจำของเธอนะครับ เรื่องแบบนี้ต้องค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆใช้เวลา สองสามีภรรยาหันมามองหน้ากันด้วยสีหน้าปั้นยาก เพราะไม่รู้จะเอาอะไรมาฟื้นความทรงจำของหญิงสาว เพราะแม้แต่เธอเป็นใคร ชื่ออะไรก็ยังไม่รู้ เอาไงดีคะคุณ ก็ต้องให้อยู่กับเราไปก่อน แล้วค่อยๆประกาศหาญาติของเธออีกที คงต้องอย่างนั้นค่ะ ยังไงเธอก็เป็นแบบนี้เพราะเรา ถ้าเขาไม่ช่วยลูกเราไว้ คนที่จะเป็นแบบนี้ก็ต้องเป็นน้องเกรซของเรา สองสามีภรรยาหันมายิ้มให้กัน แล้วกลับเข้าไปในห้องผู้ป่วย ศิรพิษส่งยิ้มงงๆมาให้ อึดอัดที่แม้แต่ชื่อตัวเองก็ยังจำไม่ได้ หลังเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลมาสามวัน ศิรพิษก็ต้องมาอาศัยอยู่กับสองสามีภรรยาที่บ้านหลังเล็กๆแถวนอกเมืองแมนฮัตตัน ทั้งคู่ทำงานบริษัทผลิตไวน์ด้วยกัน ในตำแหน่งพนักงานเล็กๆ โดยฝากเด็กหญิงผู้เป็นลูกสาวไว้ที่เนสเซอรี่ ดังนั้นเมื่อศิรพิษมาอยู่ด้วย เธอจึงขอดูแลเด็กหญิงเอง ศิรพิษจำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ชื่อตัวเอง แต่เมื่อพยายามคิดชื่อหนึ่งก็หลุดจากปาก พริส ดังนั้นคนที่บ้านนี้จึงเรียกหญิงสาวว่าพริสสั้นๆ เธอเองใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเล็กๆหลังนี้ ตอนเช้าก็ช่วยโรน่าทำงานบ้าน เมื่อสองสามีภรรยาไปทำงานแล้ว เธอก็เล่นกับเกรซ คอยทำนั่นทำนี่ให้ทาน และบางครั้งบางครา เหมือนเธอจะนึกได้ว่าเธอเคยเห็นเหตุการณ์อุบัติเหตุแบบนี้มาก่อน แต่เมื่อพยายามนึกก็นึกไม่ออก ส่วนอีริกนั้นเขาก็ยังไม่ละความพยายามในการตามหาศิรพิษ เขาไปที่ไนท์คลับที่หญิงสาวเคยทำงานอยู่แต่ก็ไม่พบ วีว่าเพื่อนของศิรพิษเองก็ลาป่วยกระทันหันเพราะเป็นไข้หวัดใหญ่ เมื่อสามวันก่อนตอนที่วีว่าเลิกงานไม่เห็นเพื่อนมารอที่ไนท์คลับตามที่บอกจึงโทรศัพท์หาแต่ติดต่อไม่ได้ผ่านไปอีกครึ่งวันเธอจึงได้เบอร์โทรศัพท์ที่บ้านของอีริกมาตอนที่เธอโทรไปมีผู้หญิงรับสายพอเธอถามถึงศิรพิษก็ได้รับคำตอบว่าเพื่อนเธอกลับเมืองไทยไปแล้ว วีว่าเองไม่ได้นึกสงสัยอะไรเดาว่าศิรพิษคงตั้งใจไปเยี่ยมยายที่ป่วยอยู่และให้ความสนใจเอาไว้แค่นั้นเพราะเธอเองก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเพื่อนสาวชาวไทยคนนี้มากนักเพียงแต่คบหากันเพราะชอบนิสัยใจคอเท่านั้น อีกอย่างเธอก็รู้สึกครั้นเนื้อครั้นตัวและวันต่อมาก็เป็นไข้หวัดใหญ่จนต้องลางานจึงทิ้งความสนใจกับศิรพิษไว้เพียงเท่านั้น อีริกกลับมาบ้านด้วยอาการสังกะตายตั้งแต่คริสตี้ออกจากโรงพยาบาลแอนนี่ก็ขอพาเด็กหญิงมาพักฟื้นที่บ้านและไม่ยอมปริปากเรื่องพ่อที่แท้จริงของคริสตี้ อีริกคะน้ำเย็นๆค่ะ นางแบบสาววางน้ำเย็นไว้ตรงหน้าชายหนุ่มไม่แม้แต่จะปลายตามองมันด้วยซ้ำแต่แอนนี่ก็ยังขยับมาชิดอย่างเอาใจ เช็ดหน้าหน่อยไหมคะฉันทำให้ ไม่ต้อง เขาปัดมือเธอออก อย่าใจร้ายกับฉันนักเลยค่ะอีริกเมื่อก่อนเราเคยรักกันแค่ไหนคุณลืมแล้วล่ะคะ ลืมไปละจะเหลือก็แค่ความเกลียดแอนนี่ ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนแล้วคว้าไหล่เธอกระชากขึ้น และจะยิ่งเกลียดมากขึ้นไปอีกถ้าเธอไม่ยอมบอกสักทีว่าคริสซี่เป็นลูกใคร ลูกคุณ อย่าทำให้ฉันต้องเกลียดเธอมากไปกว่านี้แอนนี่ถ้าเธอไม่ยอมพูด ชายหนุ่มเสียงกร้าวแต่แอนนี่ไม่ยอมแพ้เสียงดังกลบเกลื่อน คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะลูกจะรู้สึกยังไงถ้ารู้ว่าคุณไม่ไว้ใจแก ฉันไว้ใจคริสตี้แต่ไม่ไว้ใจเธอแอนนี่เลิกทำแบบนี้สักทีฉันบอกเธอไว้ตรงนี้เลยนะว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้วผู้หญิงที่ฉันรักมีคนเดียวก็คือพริซซี่ แต่แม่นั่นทิ้งคุณไปแล้ว เธอแค่สับสนอีกไม่นานก็จะกลับมา แม่นั่นดีกว่าฉันตรงไหนก็แค่ผู้หญิงไทยหน้าตาจืดชืดยากจนคนหนึ่ง แต่ฉันเป็นผู้หญิงที่คุณรักเราคบกันมาตั้งหลายปีแถมยังมีลูกด้วยกัน หญิงสาวโผล่เข้ากอดรัดและปล้ำกอดจูบแต่ชายหนุ่มแกะมือเธอออกแล้วผลักจนกระเด็นไปบนโซฟาตัวหนึ่งแล้วเดินหนีอย่างหงุดหงิดแต่ยิ่งเข้ามาในห้องมาเห็นข้าวของที่ศิรพิษเก็บไม่หมดก็ยิ่งเศร้าเขาไม่น่าหลวมตัวหลงรักผู้หญิงใจร้ายคนนี้เลยจริงๆเธอใจร้ายมากพริซซี่ทิ้งฉันไปในช่วงเวลาแบบนี้ได้ยังไง อย่าให้เจอตัวนะคราวนี้ฉันจะไม่รออะไรอีกแล้วเธอตายแน่คอยดู ชายหนุ่มกำเชือกรัดผมที่หญิงสาวไม่ได้เอาไปด้วยจนเส้นเลือดบนหลังมือปูดโปน ดวงตาของเขาวาวโรจน์กำลังนึกอยากจะจับคอขาวๆนั่นหักคามือให้หายหงุดหงิด ฮัทเช่ ศิรพิษจามติดๆกันหลายครั้งจนโรนาที่ช่วยเธอทำกับข้าวอยู่เลิกคิ้ว เป็นหวัดละพริษ เปล่าค่ะ แต่วันนี้ฉันจามอยู่ทั้งวัน อาหารคงใส่เครื่องเทศเยอะไป มา ฉันทำตรงนี้เอง เธอไปล้างผลไม้เถอะ จริงสิ ฉันลืมบอกไป วันนี้เจ้านายฉัน คนที่บังเอิญเจอเราที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเมื่อวานไง จำได้ไหม ไบรอันน่ะ อ๋อ จำได้ค่ะ หน้าตาหล่อๆแบบนั้นจำง่าย ใช่ เขาจะมากินมื้อเย็นกับเรา โรน่าบอกเสร็จก็เม้มปากแน่น หันมามองหญิงสาวนิรนามที่อยู่ในความดูแลของเธอแล้วยิ้ม หญิงสาวจึงเลิกคิ้ว มีอะไรหรือเปล่าคะโรน่า ก็ร้อยวันพันปีเจ้านายฉัน ไม่เคยสนใจพนักงานแสนธรรมดาอย่างฉันนะสิ แต่วันนี้เกิดอยากมากินมื้อเย็นด้วย ฉันว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ อะไรคะ ไม่ชอบมาพากล หญิงสาวเลิกคิ้ว โลน่าวางมือจากการคน ส่วนผสมเครื่องเทศในการหมักไก่ แล้วจิ้มนิ้วมาบนอกของศิรพิษ เธอไง please ฉัน หญิงสาวทำหน้าประหลาด โรน่าจึงหัวเราะขึ้นเบาๆ ฉันว่าคุณไรอันชอบเธอแน่ ไม่อย่างนั้นคงไม่มาที่นี่ ไม่หรอกค่ะ เขาเป็นเจ้านายของโรน่านี่คะ มาที่นี่ไม่เห็นแปลก คอยดูก็แล้วกัน แต่ถ้าคุณไบรอันชอบเธอจริงๆแล้วก็ คงเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะไบรอันเป็นผู้ชายแสน perfect ที่ใครๆก็อยากได้เป็นเจ้าของ ฉันไม่ชอบเขาหรอกค่ะ หญิงสาวบอกอย่างไม่ลังเล อย่าเมื่อพูดประโยคนี้ ประกายตาเธอไหววูบ สีหน้าครุ่นคิดจนโรน่าสงสัย พูดอย่างกับว่าเธอมีคนรักอยู่แล้วอย่างนั้นแหละ ฉันก็พยายามนึกค่ะ แต่นึกไม่ออก แต่ฉันรู้สึกว่าตัวเองมีคนรักอยู่แล้วนะคะ หลายครั้งที่ฉันเห็นภาพ ศิรพิษหน้าแดงก่ำ เมื่อหลายครั้งที่เธอเห็นภาพ ความใกล้ชิดระหว่างตัวเองกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่เธอนึกไม่ออกว่าเขาเป็นใคร เธอหายไปตั้งหลายวันแบบนี้ เขาจะไม่ตามหาเธอเลยเชียวหรือ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็คงตามหาเธอ ฉันจะลองปรึกษาคุณไบรอันเรื่องนี้ดู เขาเป็นคนกว้างขวาง อาจจะช่วยประกาศหาญาติของเธอได้ โรน่าบอก เธอเองก็ตั้งใจว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่หากปรึกษาคนกว้างขวางอย่างไบรอันก็น่าจะดีกว่า ฉันก็อยากกลับไปหาครอบครัวตัวเองเหมือนกันค่ะ พวกเขาก็คงทุกข์ใจ หญิงสาวส่งยิ้มเศร้าไปให้ เมื่อเห็นสีหน้าไม่สบายใจของโรน่าจึงเปลี่ยนเรื่อง ทำอาหารต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวคุณไบรอันมาอาหารไม่เสร็จกันพอดี จ้ะ โรน่ารับคำแล้วตั้งหน้าตั้งตาปรุงอาหารอย่างสุดฝีมือ ก็จบลงไปแล้วนะคะ โคโยตี้สาวกระชากรักตอนที่ แปด ค่ะ อยากรู้ว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงก่อนใครก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้นะคะ